สวัสดีครับนี่นะช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะครับ เย่ก็สัปดาห์นี้ก็ยังเป็นสัปดาห์แห่งของ sub move อยู่เนาะก็จะเป็น Arana นะหรือว่า Arana ที่เขียนภาษาไทยนะแต่ว่าถ้าแบบ อ่านตามสเปนเท่าที่ได้ฟังได้ยินมาก็จะเป็นอารัญญานะครับหรือ Arana อารัญญาแล้วแต่เรียกละกันก็จะ แปลว่า spider หรือแปลว่าแมงมุมนั่นเองนะครับก็ น้องเคยออกมาในหนังแล้วในมาดามเว็บเป็นคนที่เป็นเด็กเรียนอะเป็นคนที่มันจะมี สวิตนี่ใช่ไหมที่ผมบลอนด์ใช่ไหมแล้วก็มีโดล่าใช่ไหม <laughs> แล้วก็มีคนนี้แหละนะฮะก็ในหนังก็ออกมานิดนิดหน่อยเนาะไม่ได้แสดงอะไรมากมายเนาะก็ comic ก็ไม่ได้เด่นอะไรมากเอาจริงๆนะก็ไม่ได้เป็น แก๊งสไปเดอร์แมนแก๊งผู้มีพลังแมงมุมที่เด่นอะไรมากมายในตอนนี้ในตอนนั้นในตอนโน้นนะก็ มีเนื้อหาเนื้อเรื่องให้ลองอ่านกันเล็กๆน้อยๆก็ลองไปอ่านติดตามได้เนาะก็ วันนี้เรามีกุญแจนะครับเรามีกุญแจอยู่4ดอกเพราะฉะนั้นถ้าออกคือจบเหมือนเดิมนั่นเองก็ วันนี้พรุ่งนี้ก็น่าจะได้อีกดอกหนึ่งก็ถ้ามันออกภายใน 1-2 ดอก คิดว่าอาทิตย์หน้าเราน่าจะได้เปิดเบนนะเบนไลลี่นะครับ Scarlet Spider กันนั่นเองก็ มาดอกแรกมาให้จบๆไปตรงนี้ จบเลยไหมจบเลยเถอะ จบจบจบตรงนี้แหละนั่นแหละสวยงามนะฮะเป็นการ์ดเปิดใช้งานหรือว่า activate นั่นเองนะครับมันจะบวกพลัง2 บวกพลัง2ให้กับการ์ดใบต่อไปที่เล่นหมายความว่าคุณต้องกด activate ของอารัญญาก่อนหรือ Arana ก่อน ถ้ากด activate ปุ๊บแล้วคุณค่อยลงการ์ดการ์ดใบนั้นมันจะย้ายไปข้างๆข้างขวาและบวกพลังให้2ก็ กลายเป็นว่าจริงๆอ่ะมันค่อนข้างจะ sub move โดยตรงแต่ว่าพอ อ่าน skill ดีๆแล้วมันเล่นกับใครก็ได้เลยคือ กลายเป็นว่าเป็นคนที่เล่นกับคนนู้นเล่นกับ move ได้โอเคอยู่แล้วใช่ไหมเล่นกับ move ได้เล่นกับ deck อื่นๆได้ นั่นเองนะครับก็เป็นใบที่ อรรถประโยชน์ใช้งานได้ง่ายแล้วก็กระจายได้หลาย deck ซึ่งคุณพ่อก็มีเตรียม deck ไว้ไหมมีนะฮะ ก็วันนี้เตรียมไว้ 2-3 deck เนาะก็จะมี move แน่ๆแล้ว1 deck แต่ว่าเรายังไม่เล่น move เนาะแต่เล่น deck แห่งความฝันของเราก่อนนะฮะก็จะเป็น deck ที่เตรียมไว้ คุณพ่อเตรียม แน่นอนคุณพ่อยังติดใจกับเมามิว ซีโมมิวอยู่นะ หลังจากที่เรา ซีโมมิวกับ ซิมไบโอตไม่ work เนาะก็ คุณพ่อคิดว่าอารัญญาน่าจะเหมาะสมกับ deck นี้พอสมควรเพราะว่า deck เนี้ยมันขาดแค่พลังเราสามารถผลักซีโมกลายเป็นซีโม7ได้แล้วก็เอา Grandmaster มาผลักซีโมอีกครั้งหนึ่งให้มันกลายเป็นดึง2ใบได้ก็ มาขอลองดูหน่อยละกันนะฮะอยากลองเล่นแล้วก็บัวมี patch อัปเดตคุณพ่อเปิดโอ้ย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 ผิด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  โอ้ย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 ค้าง อ่ะเอาเข้าไปอ่ะให้เต็มที่อ่ะที่สบายใจ มี patch อัปเดตนะครับ ก็ อัปเดตนิดหน่อย แต่ว่าเห็นผลมากมายนะครับ ก็จะเป็น Black Swan นะฮะ กับ Hellcow เปลี่ยนจากเมื่อเปิดตัวเป็น Activate ทั้งคู่ ถึงแม้ว่า Black Swan จะกลายเป็น 2-3 แล้วก็ Hellcow จะกลายเป็น 4-6 แต่คิดว่า Activate ทำให้มันเก่งขึ้นแน่นอนนะฮะ แล้วก็มีที่เปลี่ยนอีกก็จะมี Sword Master 37 เท่าเดิม แต่เปลี่ยนเป็นตัดเลขคี่แทนก็จะตัดการ์ดที่มี 1G 3G 5G 7G นั่นเองนะฮะ ก็ คุณพ่อให้ดู deck ทิ้งการ์ดใหม่ที่คุณพ่อจัดนะ คุณพ่อยังไม่เล่นวันนี้นะ คุณพ่อเล่นวันหลัง ถ้าเผื่ออัดไว้นะฮะ ก็ จะเป็นประมาณนี้เนาะคุณพ่อเอา Sword Master กลับมาใส่ เอามาเล่นคู่กับดราเคน คือถ้ามันไม่โง่ไปตัดโมด็อก ก็เท่ากับว่าการันตีว่าดราเคนได้แน่ๆ แล้วก็เฮลคาวจะเอามาลงไว้ก่อน แล้วก็ เปิด skill Activate ตอน turn ที่ลงโมด็อก ก็จะใช้โมด็อกก่อนแล้วก็ Activate เฮลคาวเท่ากับว่า มันจะบึ้มทั้งมือแล้วบึ้มอีก2ใบ ก็จะกลายเป็นอาจจะตัดเป็นอโพหรืออาจจะตัดเป็นสวอมก็ได้นั่นเอง ที่เหลือก็เหมือนเดิมเนาะ อย่างที่คุณพ่อบอกคุณพ่อไม่ชอบเล่นทิ้งมือคู่กับเฮลิแคริเออร์นะฮะ ก็เลยเป็นแบบนี้แทน อ่ะ มาเล่นซีโมมิวกันดีกว่านะฮะ ที่ใส่อาเรนแย่เข้าไปนะฮะ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกครั้งที่พูดก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ <laughs> เพราะว่าภาษาสเปนก็ไม่ได้กระดิกสักคำอยู่แล้วนะฮะ อู้อันนี้เป็นโลโก้ใหม่แล้วเดี๋ยวค่อยคุณพ่อเข้าไปเปลี่ยนโลโก้พันธมิตรใหม่ สวยงาม อาเรนยามันจะเป็น skill เมื่อลง เอ้ย ไม่ใช่ skill activate ใช่ไหมมันจะกดได้ครั้งเดียวนะ คิดว่าเอ้ยกดได้หลายครั้ง มันไม่เหมือนกับมาดามเว็บนะมาดามเว็บมัน ongoing และนี่อะไรครับเนี่ย นี่มันอะไรกันครับเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล อะไรครับเนี่ย อือฮึ บริง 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 โฮโฮโฮ แต่ละใบ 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 แต่ละ day โอ้เมอร์บอย โฮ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  อะไรกันครับเนี่ย เล่นอะไรครับเนี่ย เล่นอะไรครับเนี่ย แต่ละใบ โอ้ เป็นอย่างนี้ เป็นซะอย่างนี้นะ เวลาจะโชว์ของ โอเค ไม่ต่างกัน ดึง ongoing มาดิ ดึง ongoing ตึงๆ เยี่ยม เย้ดีกึด ใหญ่กว่าออกโต้เหรอ ใหญ่กว่าออกโต้ก็มีแหละ เรดฮักมาแล้วนี่ แต่งั้นไม่มีใหญ่กว่าออกโต้แล้วใน deck นี้ งั้นเอาเป็นซีโม่แล้วกัน และอารันแย่ไปไหนเนี่ย โอ้โหลืมไปเอาการ์ดเล็กสุด <sighs> ล้างไม่ดีตั้งแต่ตาแรกนะ <laughs> คือแบบไมคุณพ่ออยากจะอัปเกรด deck ไมมันอยากให้มันดีกว่านี้ มันคุณพ่อคิดว่ามันน่าจะดีกว่านี้ได้แต่ว่า คือใส่อะไรไปมันก็ไม่เข้าสักอย่างเลย คือ deck เหมือนกับผมไม่อยากได้อะไรทั้งสิ้นผมอยากเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอินดี้อ่ะ ได้แค่นี้ก็พอใจแล้วประมาณนั้นนะแบบ เอาที่สบายใจนะ deck ถ้าตานี้ไม่ไหวอีกเนี่ยเปลี่ยน deck แล้วคือแบบ ผมนี่ปวดหัวเลยนะฮะอ่ะอารันแย่มาแล้ว และ activate ก็จะต้องกด activate ก่อนแล้วค่อย ลงการ์ดนะออเดอร์มันจะแปลกๆนิดนึงนะฮะ ออเดอร์มันจะแบบ นิดนึง ทำให้งงๆนิดหน่อย โอเคเขาเล่น deck move แต่ว่าเป็น move ที่เพิ่งมาดำเว็บนะ เป็น deck พึ่งมาดามเว็บถ้าเรายิงมาดามเว็บได้ก็จะสบายซ้ายนิดนึง ฮาวเวิร์ดเราเป็น ongoing move มาดามเว็บนะฮะ หลากหลายชื่อยาวเหลือเกิน Inferno ไม่ได้ใช้อารัญญา มันไม่ลงขวาคุณพ่ออย่าลงขวา เนี่ยมาดามเว็บเขามาแล้ว โอ้ copycat Armor ongoing แน่นอนนะครับ แล้วเขาก็จะเอามาดามเว็บเนี่ยลากคนอื่นไป โม โอเคอย่างน้อยเราปิดการ์ดไม้ตายเขาได้หนึ่งใบ กดลักกิ้ว แล้วก็ลาก มาไหนดี อยู่ซ้ายจะช่วยเขาเกินไป Speed โอเคดีนะดีนะที่ไม่ได้เอามาไว้กลาง อู้ยา ช่วยเขาทุกใบ ช่วยเขาทุกใบแล้วบอก เด็กเขาเหลือใบเดียว ลงแฮมไปมันจะล็อกเลนเราไม่ลงแฮมแล้วกัน โอเค เขาจะลงในทุกเลนแล้ว แล้วก็สามารถย้ายได้ด้วย หมา อ้าว อ๋อมือหมด <laughs> อ๋อโอเค ลืมดูมืออ๋อมือหมดนี่วะ โอเค ก็ยังเป็นมาอยู่เหมือนเดิม อ๋อมี login ด้วยนะ มี login ด้วยนะครับ อย่าลืมไป login เข้าเกมทุกวันล่ะ มาลองอีก deck หนึ่งมั่งนะ อ๋อแล้วก็ภารกิจของพันธมิตรนะครับ ถ้าเราเล่นเป็น deck move จะได้ เขาบอกว่าจะได้ reward คูณ2แล้วก็ถ้าเราเล่นพวก speed วิแคน อากาธาแล้วก็อีกตัวหนึ่งไม่รู้ มันก็จะ ได้คูณ2เหมือนกันนะฮะ อีก deck นิดนึงว่าคิดว่ามันน่าจะเก่งกับ deck เนี้ยกับไออาร์เรนแย่เนี่ยก็น่าจะเป็น deck นี้นะ deck meta เก่านะ แต่ว่าชื่อยังเป็น meta อยู่ เพราะฉะนั้นขี้เกียจเปลี่ยนนะก็ meta เก่าทำให้คิตตี้มันเร็วขึ้น turn หนึ่งได้อะ และมันเป็นคอร์สหนึ่งด้วย ก็ น่าจะเล่นกับทีน่าได้เนาะ ก็ลองดูแล้วกัน อย่างที่บอกนะคุณพ่อรู้อยู่แล้วมันเล่นกับ move ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคุณพ่อไม่ถนัด move <laughs> ปัญหาหลักของมันจริงๆ คือคุณพ่อไม่ถนัด move เพราะฉะนั้นถ้ามันเล่นกับ move ได้ก็อย่างนี้ก็ดีเนาะ ก็โอเคเนาะ ไม่ใช่มันก็บอกว่ามันเล่นกับ move ได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันทำอย่างนี้ได้มันก็ยิ่งง่ายขึ้นให้มัน กระจายได้หลาย deck แล้วเราได้ ไอออนแมนกับมิทิก คิดไว้แล้วนะว่าเทปโลโก้อย่างนี้นะจะไม่มีกิวด้วยน่าจะ ยังไม่ขึ้นเนาะ โอเค ก็ลงเป็นแองเจล่า แล้วก็ลาวันน่าหรือถ้าจั่วได้ใยทีน่าก็จะลงเป็นลาวันน่าก่อนนะฮะ โอเคเล่น High Evolutionary ถือว่าเป็นการลงทุนที่ดีสำหรับคนที่เพิ่งได้การ์ดมาเนาะ ทีน่า ก็ลงทีน่าคู่กับแองเจล่าได้ ก็จะเอาแองเจล่าไว้กลางไอ้ทีน่าไว้กลางเนาะ แย่ ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ ไม่ชอบใจ ทำไมเป็นแบบนี้ อารัญญามา ไอ้ for the rock โอเค7 turn ก็น่าจะเล่นแบบมาตรฐานเนาะ ชีฮอค เราสามารถเล่นกลางเราสามารถเอามาเล่นได้อีกจาก อารัญญาเนาะแต่ว่าไม่ค่อยต้องใช้แล้วปะ อาจจะไม่ต้องใช้แล้วหรือเปล่า High Evolutionary
ฉันคือ Iron Man
แต่มัน7 turn มัน7 turn มัน7 turn นะ ลงเป็นไอ้นี่ คุ้มสุดเนาะ โอเคโรก
ฉันคือ Iron Man
turn 7ก็จะลงเป็นมิสทีคู่กับจังเกอร์เนาะ ก็ภาวนาว่าอย่าให้มันไถไปกลาง หรือว่าเราจะ activate Arena แล้วก็เอาจังเกอร์นอตมากลาง ไปลองขอดูหน่อย โอ้เขา move ไปกลางแน่เลย อือฮึ move อะไรใส่อะไรไปกลางใส่อะไร ใส่ไปคู่เลยนี่หว่าโอ้18 18 18 10โอ้ มันช้าไป ถ้าอย่างนั้นเราดึงแค่จังเราดึง Mythic มากลางคุ้มกว่าเนาะ โอเค ดึง Mythic มากลางคุ้มกว่าดึงจังเกอร์ไอ้ดึงไอ้นี่มากลาง โอเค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  อือฮึอือฮึ มาสักตาหนึ่งก็อย่างที่บอกไม่ซีเรียสเนาะก็ มันขึ้นลอยแล้วอ่ะมันจะตกก็เท่านั้นเพราะว่าตกมารัวๆเพราะแล้วว่าทำ quest พันธมิตรนะตกมาแบบตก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 มารัวๆนะ คือแบบอ่ะที่สบายใจอยากตกก็ตกไปเจอธานอสเนาะ อ้าวไม่ใช่ธานอสแฮะ อ่ะมาใบแรกเลย สวย ยอนดู โอ้ไม่ โอเคซูเปอร์โฟล โอเคจบกัน จบการ I for the rock Jungle Note Maximum Maximum อ่ะ อุ้ยอ่ะ เรามีอะไรใหญ่บ้างเนี่ยไม่มีเลย8โอเค แต่ว่าไม่มี เพื่อพลังที่มากมายของเรา เหรอ อ่ะขอลองนู่นแล้วกัน เพื่อ superpower ของเรา เขาก็จะ ขาด8แต้ม เราก็มาเล่นที่อื่นแทน โอ้มีเลดฮัก เราได้ไอรอนแมน ให้เขาเล่นขวาไปเลยเราไม่เอาขวาละ เราขอกลางกับซ้าย เพิ่งจะมาป่านนี้แม่คุณ
ฉันคือ Iron Man
ซิโม วูเวอรีน18 19 20 21ได้21เลย เขาจะลงไหน21น่ะแต่ลงไหน ถ้าดักถูกเลนเราก็จะชนะ ก็ต้อง activate ก่อนเนาะ แล้วก็ move ไปซ้าย ขอให้ถูกเลน ถูกเลน ถูกเลนใช่ไหม
ฉันคือ
ใช่ไหม ใบเดียวอย่างนี้ มันไม่น่าเป็นใบอื่นไหม อ่าฮ่า บอกแล้วแค่เราถูกเลนเท่านั้นก็จะชนะนะฮะ <laughs> เพราะว่ามันมีไอรอนแมนไงเขาเลยไม่กล้าเสี่ยงซ้ายนะเขาไม่เห็นไอรอนแมนกลางนะมันเสี่ยงกลางแทน โอเค ก็บวก 2G นะมันบวก 2G ให้ไอรอนแมนมันก็เท่ากับบวก 4G มันก็ค่อนข้างคุ้มอ่ะ แล้วมัน buff ทั้งบอร์ดอีกไงก็โอเค ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ knockback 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 ขอเล่น move บ้างนะฮะ ก็ น่าจะไม่ต้องเล่นเยอะมั้ง move จริงๆคุณพ่อก็ยังไม่ถนัดอยู่ดีนะถึงแม้คุณพ่อจะจัดมาหลายแบบหลายตามากมาย อันนี้ก็จะไม่เหมือนกับที่บรรลุนจัดเนาะ คุณพ่อใส่ Living Tribunal เข้าไปใน deck ด้วยเพราะว่าถ้าที่ลองดูแล้วอะ มันมีหลายๆตามากเลยที่เรา move ไม่ได้แล้ว แต่ว่าแบบมันใหญ่มากๆทั้ง Dagger หรือ Human Torch หรือบางทีอาจจะเป็น Vulture ที่มันใหญ่แบบโคตรใหญ่นะฮะ ก็ ใช้ Tribunal เนี่ยมันมีหลายตาที่ช่วยคุณพ่อชนะมาแล้วนั่นเองก็ เหมือนประชดใช่ไหมใช่นะคุณพ่อประชดใส่พิกเซลที่มีของ move นะโคตรเยอะ เยอะเหลือเกิน <laughs> เรียกได้ว่าสะสมพิกเซลเลยทีเดียว นี่ลงการ 6G เลย <laughs> โอเค activate มา ขอไปรับของก่อนนะเดี๋ยวลืม เหมือนกับคุณพ่อจะลืมรับไอ้ booster ไอ้เครดิตเนี่ยสัก 2-3 ตาแล้วนะ 2-3 วันแล้วนะแบบ ลืมเข้ากลางวัน ลืมเข้าเย็นหรือลืมเข้าเช้าแบบเนี้ย ไม่ใช่ทีน่าต้องเป็นอาม่า move นะ ไป อันนี้ก็ skill activate ก็จะง่ายหน่อยเนาะมีทั้ง Symbiote Spider-Man มีทั้ง Hellcow มีทั้ง อะไรนะ มันชื่ออะไรนะ ที่ลดจี้1จี้ให้เหลือ0จี้อ่ะ แล้วก็มีล่าสุดก็มีอารันเย่เข้ามาอีกตัวหนึ่งนะฮะ หรืออารันยาหรืออารันยาหรือ Arana หรือแล้วแต่จะเรียกละกัน โอ้ กิวอันใหม่ก็สวยดีนะ โอเค Human Torch มา เกวนมาแล้วก็บีสโอเค โอเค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 ยกให้หมดได้ เราสามารถยกย่อยืดทั้งหมดได้ เราก็จะลง เกวนก่อนเนาะแล้วค่อยลงมาดามเว็บ หรอหรือลงเกวนและบีสแล้วค่อยมาดามเว็บก็ได้ ค่อยลากออก โอเค โอ้โห มาหรือเปล่า ไม่มา เกวน เดี๋ยวบีสยกแล้วค่อยลงมาดามเว็บ เนาะน่าจะคุ้ม โห อันนี้ก็เกินไป เกินไป ดีนะที่เรามีบีส ยกเลย อันนี้ก็เกินไป โอเคเล่นได้แบบยาวๆไหลๆก็จะ ลงป้าก่อน ลงไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ มันเหลือ2จี้เนาะ ถ้ามันเหลือ2จี้มันไม่เหลือ2จี้ดิมันลงไอ้นี่ ลงป้าก่อนเหมือนเดิมเหมือนเดิม แล้วก็ชกไปแล้วก็ชกแล้วก็ดึงกลับ ตอนนี้ครับคนเอาที่คุณพ่ออัดอะมันยังมีบั๊กเกวนอยู่นะคุณพ่อไม่แน่ใจว่ามันยังเป็นมันจะหายหรือเปล่านะก็ขอดูก่อนละกัน แต่ว่ามีบั๊กเกวนที่เล่นกับอารัญญานะครับ ถ้าเขาจั่วได้เลยถ้าไอ้นี่ ไงบั๊กไม่ดึง บั๊กไม่ดึงนี่ไง โดนแล้วนี่ไงโดนบั๊กเรียบร้อย มันเป็นบั๊กนะ มันไม่ยอมดึง ดึงการ์ดเนาะ ใช่เป็นบั๊กเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อาจจะ move อาจจะต้องรอเขาแก้บั๊กก่อน ถึงจะเล่นได้เนาะ เป็นบั๊กเลยแหละบั๊กแบบบั๊กเลยอะ ผมว่าเห็นหลายคนแหละที่โดนนะก็ เล่นตานี้ตาเดียวละกันสำหรับเด็ก move เนาะเพราะว่า มันเป็น bug ที่ค่อนข้างใหญ่อะคุณพ่อคิดว่าเขาอาจจะแก้เร็วๆนี้ ดึง8มา เอ้า ทำไมไม่ดึง8โอ้วอลเจอร์9โอ้ god โอ้ god ก็พยายามหรือพยายามเล่นเกวนให้น้อยลงเนาะ อาจจะถอดเกวนออกไปก่อนเลยก็ได้เพราะเป็นบั๊กแต่ว่ามัน ก็นั่นแหละถอดเกวนน่าจะเล่นยังไงเนาะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นบั๊กคู่กับอนัญญาหรือมันบั๊กคู่กับ มาดามเว็บนะฮะ โอเคก็ ประมาณนี้ละกันเนาะกับ ถ้าเมื่อกี้เราดึงถูกตัวคุณพ่อชนะแล้วนะ เผอิญว่าคุณพ่อจำผิดนะ <laughs> ไปดึงอะไรไปดึงเป็นเจ้า ไอ้นี่มาวอลเจอร์นะคุณพ่อคิดว่าจะดึงเป็นไอ้นี่ไง โอเคก็ประมาณนี้ละกันเนาะกับ Snap เนาะก็วันนี้เอาจริงๆถ้าเปิดตู้ก็โอเคนะเศษดีมิส Marvel ถึงแม้จะโดน nerf มาแต่ก็ยังถือว่าเป็นการ์ดที่ดีอยู่นั่นเองก็อารัญญาเป็นการ์ดที่ดีแน่ๆหนึ่งใบนะเล่น กระจายได้หลาย deck มากๆที่เห็นนะครับก็ไว้เจอกันอีกทีหนึ่งน่าจะทำ deck ใจในอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าเนี่ยอยากจะทำ deck ทิ้งมือแบบใหม่นะก็ได้ลองเล่นดูแล้วโคตรมันนะก็ ถ้าแบบได้ทำก็คงได้เห็นกันนะฮะวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ